เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื้น ร่วมนำเสนอโดยบุญมาพันดวง พร้อมสบู่สมุนไพรระงับกลิ่นกาย สบู่ชิงหลิง สบู่ชิงหลิง โทรศัพท์สั่งสินค้าได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 ครับ นิทาน คำสอนของเศรษฐี ผัวจะฆ่าลูกเมียตัวเองครับ ครับทุกคนวันนี้ตะก้องบ้องตื้นจะนำเอานิทานจากฝั่งสปป.ลาว ซึ่งมันมีคติเตือนใจดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ตะก้องเห็นว่ามันมีประโยชน์มากนิทานลาวเรื่องนี้ นานมาแล้วครับยังมีผัวเมียชาวนาผู้ยากจนคู่หนึ่ง ซึ่งฮักกันแต่งงานกันยังไม่ทันถึงสี่ห้าเดือนเลยครับ พวกเขายากจนกว่าครอบครัวอื่นๆก็จึงปรึกษาหาวิธีที่จะเอาตัวรอด จนอยู่มาวันหนึ่งครับผู้เป็นผัวก็เอ่ยกับเมียว่า คันเฮาอยู่กันแบบนี้มีแต่สิทุกข์ยากปากหมอง อย่าเลยน้องอายต้องออกจากบ้านไปหาซอกเวียกงาน หาเงินมาเพื่ออนาคตของเฮา แต่การไปเถื่อนี้ อายบ่ฮู้ว่าสิไปโดนนานปานใด ปานใดสิได้โง่คืนมา น้องอยู่ทางพีอย่าได้นอกใจอายเด้อคำ ฝ่ายผู้เป็นเมียก็ให้สัญญาครับ จ้าอาย น้องสิคองคอยอาย สิบ่ปันใจให้ไผดอก น้องสิรออายแน่นอน น้องสิซื่อสัตย์ต่ออายแน่นอนจ้า ครับเช้าวันรุ่งขึ้นชายผู้เป็นผัวก็ออกเดินทางเพื่อไปซอกหางานจนต่อมาชายหนุ่มก็ได้ไปพบพ่อกับเศรษฐีใจดีท่านหนึ่งเศรษฐีก็ได้รับเอาชายหนุ่มเข้าเฮ็ดเวียกนำ ขอบใจหลายท่านเศรษฐี ข้าพเจ้าสิตั้งใจเฮ็ดเวียกงานให้ท่านอย่างเต็มความสามารถ ส่วนเงินเดือนข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าขอให้ท่านเศรษฐีช่วยเก็บรักษาเอาไว้ให้ข้าพเจ้าด้วย เพราะข้าพเจ้าสินำเอาเงินจำนวนนั้นคืนบ้านไปหาเมีย เพื่อก่อร่างสร้างตนครับท่าน เศรษฐีท่านก็รับปากว่าจะปฏิบัติตามครับ จากนั้นชายหนุ่มก็ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ท่านเศรษฐีอย่างไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เขาอดทน เขาอดออมไม่ยอมเบิกเงินเดือนเลยแม้แต่บาทเดียว ทำแต่งานทำงานทำงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกจนแทบจะบ่ได้หลับบ่ได้นอน เขาเฮ็ดเวียกอยู่กับท่านเศรษฐีสี่ถึงห้าปี แล้วก็บ่เคยลางานกลับคืนบ้านไปหาลูกหาเมียเลยเพราะอยากจะได้เงินเยอะๆล่ะครับ ครั้นพอครบห้าปีชายหนุ่มก็เดินทางไปขอลากลับบ้านและก็ขอรับเงินเดือนรายได้ทั้งหมดที่ให้ท่านเศรษฐีเป็นผู้เก็บไว้ให้ ท่านเอ๋ยข้าพเจ้าขอรับเงินเดือนของข้าพเจ้าเพราะสิกลับบ้านเกิดแล้ว เศรษฐีก็เอ่ยขึ้นว่า โอ้ในเมื่อเฮาสัญญากันแล้ว ข้อยกสิต้องปฏิบัติตามสัญญา คือมอบเงินเดือนทั้งหมดคืนให้เจ้ากลับไปบ้านแน่นอน แต่ข้อยมีข้อเสนอให้เจ้าสองข้อ ข้อที่หนึ่ง ข้อยสิให้เงินเดือนทั้งหมดให้เจ้านำกลับบ้านไปตามสัญญา ส่วนข้อที่สองนั้น ข้อยสิให้คำสอนสามข้อแก่เจ้าแทนค่าแรงงานทั้งหมดในระยะห้าปี เจ้าสิเลือกข้อใด เออ บ่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้เด้อ กลับไปห้องนอนคิดดีๆแล้วค่อยมาตอบข้าพเจ้าทีหลังก็ได้ ครับรุ่งขึ้นมื้อต่อมา ชายหนุ่มก็กลับมาหาท่านเศรษฐีแล้วก็บอกว่าเขาขอเลือกข้อที่สอง คือคำสอนสามข้อ จากนั้นท่านเศรษฐีก็เอ่ยอีกว่า เจ้าคิดดีแล้วบ่ คิดดีแล้วบ่ คันเจ้าเลือกข้อที่สองนี้ ข้อยสิให้คำสอนสามข้อ แต่ข้อยสิบ่ให้เงินเดือนตลอดห้าปีแก่เจ้าเด้อ ฉะนั้นข้อยให้โอกาสเจ้ากลับไปคิดอีก คิดดีๆอีกเถื่อ ข้อยให้โอกาสเจ้าเป็นเถื่อสุดท้ายเด้อไป แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาตอบ พอชายหนุ่มกลับไปที่พัก นอนไปคืนหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็เดินกลับมาหาท่านเศรษฐีอีกพร้อมกับยืนยันคำตอบเดิมว่า ข้าพเจ้าขอเลือกคำสอนสามข้อคือเก่าละครับท่านเศรษฐี เมื่อท่านเศรษฐีฟัง และก็ได้รับคำยืนยันหนักแน่นว่าเขายืนยันต้องการคำเดิมคือข้อที่สองพรสามข้อ ท่านก็จึงต้องมอบคำสอนสามข้อให้ชายหนุ่ม เอา ฟังดีๆเด้อ และก็จำไว้ดีๆ เจ้าสิตลอดปลอดภัยสิโชคดี โดยขน้อย เอาฟัง ข้อที่หนึ่ง อย่าได้เลือกเส้นทางลัดที่ใกล้กว่า เพราะเฮาบ่ฮู้ประวัติของเส้นทางนั้นเลย ข้อที่สอง อย่าได้เที่ยวสอดหูสอดเห็นเรื่องของคนอื่นหลาย ดีบ่ดี มันสิเป็นอันตรายแก่เราถึงชีวิต อืม และข้อที่สามสุดท้ายนี้ เธออย่าได้ด่วนตัดสินใจเฮ็ดอีหยังรวดเร็วหลาย ในเวลาที่เฮาอารมณ์ฮ้าย เวลาที่เฮาเจ็บช้ำ เพราะมันอาจสิเฮ็ดให้เฮาเสียใจภายหลังหากมันเกิดผิดพลาด แค่นี้แหละ คำสอนสามข้อ จงจำไว้ให้ดีเด้อ มันสิซอยให้เจ้าปลอดภัย มีชีวิตที่ดี เจริญรุ่งเรือง จากนั้นท่านเศรษฐีก็ได้มอบห่อข้าวให้ห้าห่อด้วยกันและก็กำชับว่า ข้าวสี่ห่อแรกที่ผูกด้วยด้ายเหลืองนั้น ให้เขานำเอาไปเปิดกินตามทางในเวลาหิวขณะเดินทางกลับบ้าน ส่วนห่อข้าวห่อที่ห้าที่ผูกด้วยด้ายแดงให้ชายหนุ่มนำเอาไปเปิดแบ่งกันกินกับเมียเมื่อฮอดบ้านแล้ว จากนั้นชายหนุ่มก็ได้เริ่มออกเดินทางเพื่อจะกลับบ้านครับ เดินไปได้ครึ่งวัน ก็ได้มีชายแปลกหน้าเข้ามาทักทายมาสอบถาม ท่านพี่สิเดินทางไปทางไหนน้อ ชายหนุ่มก็บอกคนแปลกหน้าว่า ค่อยสิเดินทางกลับบ้าน ซึ่งต้องเดินทางผ่านป่าร่วมๆสิบกว่าวันจึงสิฮอดบ้าน โอ้ยข้าพเจ้าหูจักทางลัดเดินบ่กี่วันก็ฮอดแล้วบ่เกินห้าวันดอก ย้อนว่าชายหนุ่มคิดฮอดบ้านที่เขาจากเมียมาตั้งห้าปี ก็จึงตัดสินใจไปนำคนแปลกหน้า เดินทางไปตามทางที่คนแปลกหน้าชี้ให้เดิน เขาเดินไปได้ไม่ไกลนักครับชายหนุ่มก็เกิดฉุกคิดถึงคำสอนของท่านเศรษฐีว่า ข้อที่หนึ่ง อย่าเลือกทางเดินทางลัด เพราะเราไม่รู้ประวัติของเส้นทางเลย ชายหนุ่มก็จึงตัดสินใจอีกครั้งย้อนกลับไปเดินตามทางเดิมที่ตนเคยเดิน พอวันต่อมาชายหนุ่มก็สืบได้จากเหล่านายพรานว่าไอ้เส้นทางลัดที่ว่านั้น ที่คนแปลกหน้าชี้ให้ไปนั้น ที่แท้มันก็คือเส้นทางสู่หมู่บ้านชุมโจร พวกนี้มักจะหลอกลวงคนเดินทางเมื่อไปถึงหมู่บ้านพวกมันก็ปล้นคนเดินทาง มันเป็นกับดักของพวกโจรครับ ชายหนุ่มเดินทางเส้นเก่าของเขามาอีกสองวันกว่าๆกันพอพบค่ำ ชายหนุ่มก็พ้อกับรีสอร์ทโอ้ไม่มีรีสอร์ทยุคนั้น ชายหนุ่มก็ไปเจอเอากับที่พักของชาวบ้านกลางป่า เขาก็เข้าไปจ่ายเงินขอพักค้างแรม แต่พอเขาเริ่มจะหลับราวๆสักห้าทุ่มเกือบจะหกทุ่มเนี่ย ก็เกิดมีเสียงดังโวกเวกโวกเวกโวยวายอะไรแปลกๆและด้วยความสงสัยว่าข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้น ชายหนุ่มจึงลุกขึ้นใส่เสื้อผ้าเตรียมตัวจะออกไปดูไปเบิ่งว่า มันเกิดอีหยังขึ้น แต่พอเดินไปถึงประตูห้องกำลังจะเปิดกลอนประตูออกพลันเขาก็คิดถึงคำสอนข้อที่สองของท่านเศรษฐีว่า อย่าไปสอดหู้สอดเห็นหลาย มันสิเกิดอันตรายแก่ชีวิต คิดได้เขาก็เดินกลับไปนอนไม่สนใจเสียงนั้น หลับไปจนรุ่งเช้าครับ พอเขาออกมาเช็คเอาท์ ขอลาเจ้าของที่พัก เจ้าของที่พักก็เลยถามว่า เมื่อคืนน่ะ ท่านไม่ได้ยินเสียงอหย่างบ่ ตอนเกือบเที่ยงคืนน่ะ ชายหนุ่มก็บอกว่าได้ยิน แต่เขาไม่ได้ออกไปเบิง เจ้าของเฮือนพัก ก็จึงได้บอกเขาว่า เขาน่ะเป็นคนเดียวที่มาพักที่รอดชีวิต เพราะเมื่อคืนนี้มีคนบ้าเมายาเสพติดมันออกมาส่งเสียงเรียกร้องความสนใจให้คนออกไปดู พอผู้พักอาศัยสงสัยออกไปมันก็จัดการใช้ขวานฟันหัวตายไปสี่ห้าคนเลย ชายหนุ่มฟังแล้วเขาถึงกับขนลุก จากนั้นเขาก็ได้ลาเจ้าของหอพักเดินทางต่อไปเพื่อกลับบ้านไปหาเมียสาว เขาเดินมาได้อีกสองวันกับสามคืนก็เข้าสู่เขตหมู่บ้านของเขา คืนนั้นมันเป็นคืนขึ้นแปดค่ำ ซึ่งก็พอจะมีแสงเดือนจากฟากฟ้าส่องให้เห็นอะไรอะไรพอรางๆเขาก้าวขึ้นบ้านอย่างเงียบๆไม่เปิดไฟ เพราะมันเริ่มดึกแล้วกลัวเมียจะตื่น ไม่อยากรบกวนว่างั้นเลยครับแต่พอเขาเดินไปถึงหน้าห้องนอนของเมียสาวเขาก็กลับไปมองเห็นว่ามันมีรองเท้าวางอยู่สามคู่ด้วยกัน มีรองเท้าผู้ใหญ่สองคู่ แล้วก็ยังมีรองเท้าเด็กน้อยอีกหนึ่งคู่ เมื่อเห็นดังนั้นชายหนุ่มโกรธเครียดแฮงครับ ก็จึงได้ย่องเข้าไปในห้อง และก็มองไปบนเตียงก็เห็นว่ามีคนนอนห่มผ้ากันอยู่สามคน โดยมีผู้ใหญ่สองคน แล้วก็เด็กน้อยหนึ่งคนนอนรวมกันอยู่ เขาเห็นรางๆชายหนุ่มเครียดแฮงครับ เขาย่องเงียบถอยหลังออกแล้วก็เดินไปหยิบเอาพลาอีโต้คมกริบ หวังจะเข้าไปฆ่าคนทั้งสาม เพราะก่อนที่เขาจะออกจากบ้านไปซอกหาเวียกหางานนั้น เขาสั่งนักสั่งหนาว่า ห้ามให้เมียสาวนอกใจมีใครแทนเขาในยามที่เขาไม่อยู่ แต่นี่อะไร เมียมันกลับมาสวมเขาให้ มันมีชายใหม่มานอนด้วยจนมีลูกมีเต้าด้วยกัน จังซีมันต้องฆ่า ต้องฆ่าให้หมด ครั้นพอย่องกลับมายังเตียง เขาสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆเตรียมที่จะเงื้อมีดอิโต้ฟันไปยังสามคนบนเตียง แต่ก็ยังโชคดีครับที่เขาฉุกคิดคิดฮอดคำสอนข้อที่สามของท่านเศรษฐีที่ห้ามไว้ว่า
อย่าได้ตัดสินใจเฮ็ดอีหยัง ในยามที่เฮากำลังเคียดแค้นกำลังเจ็บช้ำเจ็บปวด เพราะมันจะทำให้เราเสียใจภายหลัง
คิดได้ชายหนุ่มก็จึง ค่อยๆสงบสติลง แล้วค่อยๆย่องถอยหลังออกจากที่นอน ไปนอนที่นอกชานบ้านอย่างเงียบๆพลางคิดว่าเพราะเขาตื่นเช้าขึ้นวันต่อมา เขาจะข่มใจ ใจดีสอบถามแล้วก็จะลาพวกเขาไปตามยถากรรม ครั้นพอเช้าขึ้นครับฝ่ายผู้เป็นเมียตื่นออกมาก็พบเห็นว่าผัวของตนนอนหลับอยู่ที่นอกชาน เขาดีใจมากแล้วก็ได้ไปปลุกให้ชายหนุ่มผู้เป็นผัวตื่นขึ้น พอชายหนุ่มตื่นขึ้นมาเรียบร้อยเขาจึงเอ่ยถามเมียแบบเครียดๆนิดๆว่า เป็นอีหยังน้องจังได้นอกใจอ้าย มีคนใหม่ มีชายใหม่จนมีลูกใหญ่โตป่านนี้ ก็น้องเคยสัญญากับอ้ายแล้วว่าสิบ่นอกใจกัน เป็นหยังเป็นหยัง ผู้เป็นเมียก็เลยรีบตอบผัวไปว่า น้องบ่ได้นอกใจ น้องยังคองคอยอ้ายอยู่เสมอ และลูกคนนี้ก็คือลูกของเฮา น้องตั้งท้องก่อนที่อ้ายออกไปซอกเวียกงานแล้ว ส่วนอีกคนที่นอนกับน้องบนเตียงนั่นก็คือแม่ของน้องเพิ่นมาซอยเลี้ยงหลาน พอได้ฟังเมียอธิบายชายหนุ่มก็จึงคิดได้ว่า ถ้าเขาตัดสินใจฆ่าทั้งสามคนเมื่อคืนนี้ด้วยความโมโหความเครียดแค้นแล้ว คนที่ตายนั้นมันไม่ใช่ชายชู้ไม่ใช่ลูกชู้แต่มันคือแม่ยายที่อุตส่าห์มาช่วยเลี้ยงหลานในตอนเขาไม่อยู่ เขาเกือบจะฆ่าทั้งเมียทั้งลูกทั้งแม่ยายของเขาไปแล้ว ยังดีอยู่นะ ที่เขายังฉุกคิดและปฏิบัติตามคำสอนข้อที่สามของท่านเศรษฐี ก็จึงทำให้ทุกอย่างรอดมาได้ จากนั้นชายหนุ่มผู้เป็นผัวก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เมียรักลูกรักและแม่ยายฟังอย่างละเอียด พร้อมกับได้นำเอาห่อข้าวห่อที่ห้าที่ผูกด้วยด้ายแดงเนี่ย มาจัดแจงเปิดเพื่อจะร่วมกันรับประทานอาหารตามที่ท่านเศรษฐีสั่งไว้ แต่ แต่ครั้นพอเปิดห่อข้าวที่ผูกด้วยด้ายแดงออก แทนที่มันจะเป็นห่อข้าวมันกลับเป็นห่อเงินทองแก้วแหวนมากมายมากกว่าค่าแรงเงินเดือนทั้งห้าปีที่เขาไปทำให้ท่านเศรษฐีเสียอีก ชายหนุ่มรีบคุกเข่าและก็พนมมือ แหงนหน้าขึ้นฟ้า เอ่ยขอบคุณท่านเศรษฐีที่ให้คำสอนดีๆมีค่าทั้งสามข้อแถมท่านยังได้มอบเพชรนิลจินดาสร้อยแหวนเงินทองให้กับเขา จนตอนนี้ พวกเขาอยู่เย็นเป็นสุขมีทุกอย่างเพียบพร้อมหมดแล้ว และก็ยังคาใจอยู่ว่า ท่านคือเศรษฐี หรือว่าท่านคือเทวดากันแน่ครับท่านสวัสดี ก่อนจากกัน กรุณาช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ เพลงดีๆ จากผมแอด Kong Bong Channel ครับท่าน สวัสดี